คู่แข่งคนต่อไปแบ็คลิสต์หมายเลข 9 ยูจีน เจมส์เอิร์น ประวัติหมอนี่มาจากทางตะวันออกของร็อกพอร์ต มันชอบของ import แล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ของดีๆมากราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่กำลังรับชมช่อง 7NONZ ณตอนนี้ด้วยนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะเพื่อที่จะได้มีคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้เลยที่ช่องผมพร้อมแล้ว let's go Blacklist
Hey,
เฮ้ย นายขึ้นถึง
you've cracked the top 10.
ตำแหน่ง top 10 แล้วสิ
I had no idea the setup on the coast went this deep.
ฉันไม่ นึกเลยว่าการแข่ง ที่ชายฝั่งจะเป็นไปได้ขนาดนี้
Keep up the good work.
รักษาฝีมือไว้ให้ ดีล่ะ
I'll be in touch.
แล้วเจอกัน
Later. Hey, it's me.
เฮ้ยนี่ฉันเอง
Great run.
ยอดเยี่ยม เลยฉัน
I'd love to see the look on Razor's face now.
อยากจะเห็นหน้า เรเซอร์ซะแล้วสิ
Keep it up.
รักษาระดับไว้นะ
Rockport is just around the way.
ร็อกพอร์ตอยู่ อีกไม่ไกล แล้วฉันต้องไปละ
I gotta go.
เจอกัน
Later.
นี่เอิญ
Earlier.
นะเป็นไงบ้าง
What's up?
อะ
Didn't think it'd be easy, did you?
นายก็คงไม่เคยคิดว่ามันจะง่ายได้ใช่ไหม
We'll see you hold it down after word goes out that you worth a lot of green.
<laughs> มาลองดูกันสิว่านาย เก่งสมคำล่ำลือหรือเปล่า เจอกันในการแข่งนะเฮ้ย
Fight your way out of that.
หมายเลข 9 พร้อมแล้วนะเขาได้ยินชื่อ
Number 9's ready. He's heard all the hype, and the word is he's not so sure he can take you.
นายแล้วก็พูดออก มาว่าไม่แน่ใจว่าจะจัดการ นายได้หรือเปล่า
Jump him right away.
เพราะงั้นนายนั่นแหละจัดการ มาซะ
He's the only guy stopping you from getting into Rockport.
หมอนั่นเป็นคนสุดท้ายที่จะขวางไม่ให้นายไป ถึงร็อกพอร์ต
Let's get this done.
ลงมือจัดการให้เรียบร้อยล่ะ โอเคครับพร้อมจะลุยกันมานานแล้ว Number 9 ท้าแข่ง แข่งก็คือตรวจจับความเร็วก็ speed โอเค โอเค รอบนี้ขอเอาคันนี้ประเดิมก่อน เดี๋ยวค่อยจัดให้นะไอ้คันแดงอ่ะไปเลย ไม่ต้องรีบครับช็อตนี้ ให้นำไปก่อนเลยเราประเมินความเร็วนะ เก็บในตัดไว้ครับ เสยโค้งรถเราเกาะถนนไม่ค่อยดีด้วยดิ ให้นำไปก่อน ตอนนี้แหละจังหวะนี้ใส่ไปเลย โอเค เรียบร้อยฮะ242โอ้เกือบ โอเคค่อยๆเข้าโค้งครับยังได้อยู่ เอินไปไกลแล้วป่ะ ไม่ได้ เราพยายามขับไล่ปี้มัน โอ้ยเดี๋ยว เกือบแล้ว รถมันไวจริง พร้อมครับในตัดไปเลยเร่งเครื่อง เปอร์เซ็นต์เราต้องสูง อุ้ย โอ้ขวางทางยังเลยรถเยอะอะหลังๆนี้รถเริ่มเยอะไม่รู้เป็นไร โอเคยังได้ครับ คะแนนเรายังนำอยู่เร่งเลย แมตช์นี้คือถ้ามันเข้าเส้นชัยก่อนอะ แต่เราช้ากว่าเพื่อนอะมันจะลดแต้มเราเว้ยเพราะงั้นเราต้องทำคะแนนให้สูงนะครับ โอเคโอ้โหตอนนี้เอิร์ธไปไกลแล้ว อุ้ย ไม่ได้พยายามเร่งเร่งได้แค่นี้ว่ะ ต้องเปลี่ยนรถแล้วดูทรง โอ้ยมันเข้าซอกซอยอย่างช่ำชองไม่ได้ ต้องตามครับเฮ้ยเดี๋ยว หักโค้งไม่ได้ครับ เมื่อกี้รู้สึกว่ามันจะล็อก พวงมาลัยไม่ค่อยดี ต้องการสปอนเซอร์ด่วน ผู้สนับสนุนในการเปลี่ยนรถใช่ไหม ทางโค้งเยอะจัดในตัดหมดโอเคยังนำอยู่ครับห่างกัน50แต้มอุ้ยเกือบ ปล่อยเขาเข้าเส้นชัยไปครับตอนนี้ผมจะถึงแล้วโอเคได้อยู่เกือบ แมตช์แรกก็กินนิ่มๆ ไปเป็นแมตช์2กันเลย มา รอบนี้ไม่หมูนะบอกเลย รถเราก็สวยใช้เล่น โก้ โอเคในตัดเลยตอนนี้ไม่สนอะไรทั้งนั้นไปให้ไว ไม่ได้เราอะฮะ จะมาแซงเราไม่ได้ คือผมต้องแบบ โฟกัสในการควบคุมรถ เกือบแล้ว เพราะว่ารถเราเป็นเขาเรียกอะไรสเปคต่ำกว่าชาวบ้าน เราต้องเล่นแบบ perfect perfect นี่หมายถึงว่าควบคุมรถ ให้ดีพลาดได้น้อยที่สุดหมายถึงชนนะโอ้เกือบ พยายามเลี้ยงความเร็ว โอ้ยไม่ได้ตรงนี้โอเค เราจะไม่เข้า พลาดแล้วหนึ่งไม่เป็นไรใช้ slow ให้มันควบคุมอ้าวเอิญเป็นไรอ่ะ สงสัยข้ามไม่พ้น เราไม่สนใจเราขับต่อไปเลย ถือว่าเป็นความสับเพร่าของบอทนะ เราไม่เกี่ยงเราไม่เริ่มใหม่อะไรทั้งนั้นเราไปอย่างเดียว โอเค slow ไว้ก่อน slow ตั้งแต่ไกลๆเลย เน้นชัวร์ ไป พยายามเร่งเครื่องครับ ตอนนี้เดินทางมา 30% แล้ว ถือว่ายังโอเคอยู่ เขาไม่น่าตามทันหรือเปล่า โอ้โหไม่น่าทันละมั้งไกลขนาดนี้ ผ่อนครับตรงนี้เป็นโค้งเนิน พยายามดิฟเยียบเล็กน้อย เร่ง speed โอ้ย ตรงนี้อย่าหักพวงมาลัยเยอะครับ เราก็ต้องค่อยๆ โอเค ตรงนี้ชะลอเล็กน้อย เพื่อให้แบบมันผ่านไปได้ดิฟนิดหน่อย รถไถลสวยงามไปครับ โอ้ยเอิญจะตามทันแล้วอ่ะ ไม่ได้ แหมโค้งสามเศร้าทำเป็นเล่น ผ่อนไม่ค่อยเข้าครับตอนนี้ ได้อยู่ได้อยู่ โอเค ค่อยๆครับเดี๋ยวรถถลาย ในตัดไปเลย ยังได้อยู่ เก็บชาร์จไว้เก็บในตัดไว้เอาไว้ใช้ ช่วงโค้งแบบเราหักต้องผ่อนแล้วก็มันช้าแล้วก็ในตัดพุ่งไปเลย เราจะได้ความเร็วขึ้นมานิดหน่อยเอาไว้ทิ้งฉีก โอเคเดินทางมาที่สวนสนุกแล้ว อาจจะแบบกระตุกนิดหน่อยนะ เนื่องจาก ความเร็วหน้าจอมันเฮิร์ตมันน้อย frame rate อาจจะ drop นิดหน่อย เดี๋ยวเราผ่อน อาจจะแบบดูไม่ smooth ก็ต้องขออภัยด้วย เดี๋ยวเราอึ๊บ เกือบแล้ว มาฮะเหลือ 30% โอ้โหโค้งตรงนี้ ลำบากเลยนะเนี่ยต้องผ่อนครับไม่งั้นรถนี่คือพลิกคว่ำ โค้งหักศอก พยายาม drift แต่ drift เอาไว้ดีกว่าค่อยๆโค้ง ไป เก็บในตัดไว้ช่วงสุดท้ายครับ เผื่อการพลาดตอนนี้เรายังนำอยู่ โอเค เฮ้ยเอ้ยเบรกเกือบถลาย ตอนนี้ยังไม่ช้านะเก็บไว้ก่อน มันทางโค้งเยอะครับตรงนี้ต้องผ่อนนะมันหักศอก เพราะว่ารถเราช่วงล่างไม่ค่อยดีครับเกาะถนนไม่ค่อยดี ตอนนี้ก็ในตัดไปเลยใส่ครับแบบใส่ยับยับเอาไว้ทิ้งฉีก โอ้ก็จะตามทันแล้วอะไม่ได้ใส่ให้หมดมีอะไรใส่ให้หมดตอนนี้ อีกนิดเดียว จะถึงเส้นชัยแล้ว อึ๊บ โอเค very nice very nice ยูฮู ชนะแล้วเว้ย โดดข้ามถ่ายรูปไป โอเคฮะหมายเลข9ถูกกำจัดครับเราก็จะเป็นขึ้นนำหมายเลข9แทนเนาะ มาเปิดแผ่นป้ายกันดีกว่านะครับว่าเราจะได้หมายเลขอะไร ที่เป็นรถของมัน ไหนวะ ขอเลือกหมายเลขหนึ่งแล้วกัน โอเคสวยได้รถมาละ ได้อะไร อ๋อได้พวงกุญแจโอเค ขอแสดงความยินดีเขตเมืองร็อกพอร์ตได้ถูกปลดล็อกแล้วโอเคเจอกัน part หน้าครับกล่าวคำว่าเช้าไปแล้วนะ